วันนี้เราจะมาแกงเห็ดเผาะจ้ะเพื่อนๆ จ๋า มีเห็ดเผาะนะคะ มีเห็ดเผาะแล้วก็มีเห็ดขมจ้ะ เห็ดยูคานะคะ มีเห็ดยูคาแล้วก็มีหน่อหวายด้วยค่ะ อันนี้คือหน่อหวายนะคะ วันนี้เราจะมาแกงกินแซ่บๆ กันนะคะ นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ใส่น้ำยานางลงไปนะคะ ใส่น้ำยานางลงไปนะคะ ใส่น้ำยานางลงไปแล้วก็เดี๋ยวหยุดก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ หลังจากเราปรุงรสเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ นะ ทีนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วจ้า นะคะ ใส่ชูรส รสดี ปลาร้า ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือใส่นะคะ ตำพริกใส่นะคะ วันนี้ก็จะมีเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดขมนะคะ เห็ดยูคานะคะ แล้วก็มีหน่อหวายนะคะ นี่ค่ะ มีหน่อหวายจ้า วันนี้เราแกงแบบง่ายๆ นะคะ แกงแบบง่ายๆ ก็อร่อยแล้วจ้า แกงแบบง่ายๆ ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรารู้สึกว่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ แมงลักลงไป ใส่ใบแมงลักลงไปเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลย ปิดไฟเสร็จแล้ว ทำแบบง่ายๆ นะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่เปรี้ยวจ้ะ เพราะเราใส่หน่อหวายนะคะเพื่อนๆ คะ หน่อหวายมันก็ขมนะคะ แล้วก็เห็ดยูคาก็ขม ทีนี้ก็เลยไม่ได้ใส่เปรี้ยวนะคะ แกงแบบง่ายๆ นะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มานะคะ กินด้วยกันนะคะ